สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมแอดมินไอนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวมอไซค์ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์ Honda Safety Riding Park จังหวัดเชียงใหม่นะครับและผมก็อยู่กับนี่เลย CRF 450 RL ซึ่งวันนี้เนี่ยกิจกรรมที่ผมมาเป็นกิจกรรมของ Dirt นะครับผมกิจกรรมจะเป็นยังไงนะครับเราไปดูกันเลยไป
ทุกวันนี้เราจะลืมเรื่องของการนั่งไปเลยนะครับส่วนมากเราจะยืนเพราะว่าเดี๋ยวเราไปขี่รถวิบากเนี่ยหรือว่าเจออุปสรรคอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะแน่นอนการยืนเราต้องมาแน่นอนนะครับเนาะโอเคข้อต่อไปเนี่ยถ้าจะเป็นในเรื่องของ pro dirt ก็จะเป็นเน้นในเรื่องของการเข้าโค้งสไลด์การกระโดดเนินนะครับถ้าจะเป็นโปร เนาะ ถ้ามือนั่งได้โอเค relax relax ตั้งศอกตั้งศอกโอเค นิ้วเดียวประมาณลองนิ้วสองนิ้วดูถ้าเรามาติดลักษณะนี้นะครับแนะนำ นะครับ หนึ่ง บีบเบรกไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นหน้าเบรกหลังเหยียบเบรกหลังได้เหยียบเบรกหลังด้วย นะ อันนี้เราจะขึ้นเขาเนี่ยแน่นอนเวลาขึ้นเราต้องปล่อยเบรกหน้าเพื่อที่จะเร่งคันเร่งละ นะครับ ถ้าเราเหยียบเบรกหลังเนี่ยรถจะไม่ไหลแต่ถ้าเราปล่อยเบรกหลังรถจะไหล สังเกตเราจะใช้ต้นขาในการนั่ง กระเบาะ นะครับต้นขาในการนั่งกระเบาะ หรือถ้าเรานั่งเนี่ยมันก็จะเป็นในท่านี้
ครับสำหรับคอร์สนี้นะครับผมที่ผมบอกไปเป็นคอร์ส Dirt Experience นะครับผมเมื่อเช้าเนี่ยก็จะเป็นการประยุกต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งแต่ขึ้นรถเลยนะครับผมการใช้เข่าเนี่ยหนีบถังนะครับเพื่อความมั่นคงของตัวรถ แล้วเราจะได้ประยุกต์ใช้ในการขี่ dirt นะครับผม สองเนี่ยอาจารย์นะครับผมหรือครูฝึกเนี่ยจะสอนเรานะครับผมตั้งแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราขึ้นเนินไปแล้วรถดับกลางเนินควรจะทำยังไงนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ถ้าอยู่ไม่สูงมากก็อาจจะกลับรถก็ได้ หรือว่าถ้ามันจะพ้นแล้ว ก็ให้เติมคันเร่งต่อแล้ววิธีการใช้เบรกการอะไรนะครับเขาสอนให้หมดเลยนะครับผม สำหรับในการเรียนครั้งนี้นะครับผม การใช้นะครับผม CRF 450 RL ในครั้งนี้ในการเรียนเนี่ยสำหรับตัวผมเองนะต้องรู้สึกว่ารถอะมันแรงมากนะครับผมจนรู้สึกว่ามันเหลือนะครับผมซึ่งเกียร์ 2 ทั้งทางก็ทำได้ 2 3 นะครับผมไม่จำเป็นต้องลง 1กำลังเหลือๆนะครับโช้คในการกระโดดนะครับผมถ้าเป็นตัว L เนี่ยมันจะยุบตุบนิดหนึ่งใช่ไหมแต่เนี่ย มันจะ soft สำหรับ มันความรู้สึกที่ว่าตัวรถอะ ถ้าขี่ช้ามันจะกระด้าง แต่ถ้าซัดไปเลยด้วยความเร็วนะครับตัวรถเอาอยู่สบายเลยครับผมเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยดีมากๆ แล้วก็ ช่วงล่างเนี่ยยกมาจากตัว R เลยนะครับแล้วระบบเบรกนะครับผมหนึบเลยครับผมถึงจะเป็นทรายแบบเป็นดินแบบลื่นๆร่วนๆนะครับผมระบบเบรกก็เอาอยู่แบบเบรก full lock เข้าได้เลยล็อกแบบเลี้ยวเข้าได้เลยนะครับผมอัดแบงค์อะไรนะครับผมก็ได้เลย ครับหลังจากที่เราได้เรียนคอร์ส Dirt Experience นะครับในศูนย์ฝึก 1 วันแล้วเนี่ยอีกวันหนึ่งมานะครับผมทางศูนย์ฝึกเนี่ยก็จัด Dirt Experience อีก 1 วันเช่นกันครับแต่เป็นการที่เราต้องไปขี่ในป่าคือประสบการณ์จริงนั่นเองนะครับ อุปสรรคต่างๆมากมายนะครับผมแต่ว่าในศูนย์ฝึกเนี่ยครูฝึกก็ได้สอนทักษะแต่ละอย่างให้เราแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดเนินหรือว่าการขึ้นเนินแบบเฉียงทักษะต่างๆนี้นะครับได้ใช้จริงๆครับในป่านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการขับขี่ในป่าของเราเนี่ยเป็นอะไรที่แบบแตกต่างออกไปจากในสนามค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าต้องเน้นการเอาตัวรอดนะครับผมและความสนุกนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าคอร์ส Dirt Experience นะครับที่ศูนย์ฝึกเชียงใหม่เนี่ยจัดมาให้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นคอร์สที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมเรียกว่ามากเลยทีเดียวสำหรับคนที่จะเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าเข้าป่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม Honda Safety Riding Park จังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรานะครับผมและให้เราเนี่ยได้ติดตามคลิปของคอร์ส Dirt Experience นะครับผมในการรีวิวและทดสอบตัวรถ New Honda CRF 450RL